กองบัญชาการกองทัพไทยรับสมัครทหารกองเกินอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ เข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ประจำปี 2567 จำนวน 200 อัตรา สิทธิสวัสดิการโควต้าสอบเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารจำนวน 99 อัตรา โควต้าสอบเป็นนักเรียนนายสิบแผนที่จำนวน 10 อัตรา คะแนนเพิ่มพิเศษในการสอบเป็นข้าราชการ15%จากคะแนนเต็มภาควิชาการในตำแหน่งดังนี้ ข้าราชการชั้นประทวน เปิดรับปีละประมาณ 20 อัตรา พลอาสาสมัคร เปิดรับปีละประมาณ 10 อัตรา พนักงานราชการเปิดรับปีละประมาณ 60 อัตรา ได้วิชาชีพติดตัว ฝึกวิชาชีพตามความสมัครใจ รักษาพยาบาลฟรี ยกระดับการศึกษาสกร รายรับ 10,000 บาทต่อเดือน มีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 มกราคม 2567 ที่ rcm.rta.mi.th เลือกกองบัญชาการกองทัพไทย